นาราศีสิงค์คุณอาจจะมีอะไรให้จุดประกายก็ได้ครับอย่างนี้เป็นต้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ฮะอยู่ๆฉันไม่ได้ทําสิ่งนี้ฉันไม่ได้คิดจะทําสิ่งนี้อยู่ๆมันจุดประกายขึ้นมาซะอย่างนั้นะลคราศีสิง์งในเดือนมกราคมเนี่ยคุณอาจจะเรียกว่างานที่คุณทาอะ่ะหรือสิ่งที่คุณจะต้องกระทะําอ่ะมันอาจจะต้องมีผู้ร่วมกระทําด้วยอครับอาจจะมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเข้ามาในชีวิตครั้งเนี้ย งานที่คุณทำครั้งเนี้แลยก็ต้องติดต่อกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือลูกค้าเนี่ยระวังมันจะมีปัญหาเข้ามาร่วงละนะหรือหรืออะไรฮะเกิดปัญหากับคู่สัญญาคุณกคณ็คุณก็ต้องไปร่วมงานกับเขาเพื่อแก้ไขอะอย่างนี้ก็ทายได้ครับได้ครับทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองกันคู่ครองลัคนาราศีสิงห์วันนี้เดี๋ยวนี้คู่ครองของลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพระราหูนี่ครับนะวันนี้เดี๋ยวนี้ ไปอยู่ในภพมรณะคุณน่ะสิงสิงสิงคุณมีเสาเหล่งตึงปัญหาอุปสรรคมาอยู่อะไรฮะมาอยู่ในภพคู่ครองปัญหามีมานานแล้วแต่อะไรฮะแต่ฉันทำการแก้ไขแต่แต่แต่สุกเอยเสาเอยลาหูเอยไม่เป็นกาลีถ้าเป็นกาลีเรื่องราวอะคล้ายๆกันแต่การแก้ไขนี้ ไม่สำเร็จครับบอกก่อนเลยการแก้ไขนี้ไม่สำเร็จครับนะแต่หากสุกเออยเสาเอยลาหูเอยมิได้มีความเสียหายใดๆก็ต้องบอกว่าไอ้ปัญหาเก่าๆเรื่องคู่ครองฉันนะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องบอกว่าปัญหาเก่าๆด้วยรวมถึงปัญหาเก่าๆด้วยบางคนก็คู่ครองอ่ามีคู่มาแล้วเนี่ยเป็นปัญหาเก่าๆหรือ เรื่องอื่นก็ได้นะครับเช่นไปทําธุรกิจไปไปทาอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วอะ่ะจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างเหอะอ่าอย่างนี้ก็ได้รวมถึงตรงนี้ด้วยจะเป็นคู่ครองของชาวบ้านเขาหรือไม่ใช่คู่ครองชาวบ้านเขาเป็นเรื่องเก่าๆที่คู่ครองฉันเนี่ยไปทํามาเก่าๆเนี่ยไปทํามาแล้วเนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้หากสุกเสาราหูมีความเสียหายคุณจะต้องดําเนินการแก้ไขและแก้โคตรยากเลยเพอเพอแก้ไม่จบด้วย แต่หากสุกเอยเสาเอยลาหูเออยไม่เสียเรื่องเก่าๆด้านคู่ครองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างคุณจะแก้ไขได้ไม่ยากครับเหมือนกับในตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับสวัสดีครับช่องทายดาวครับคลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีสิงห์นะครับเป็นการทำนายดาวจรของเดือนมกราคมนะครับ ดาวที่สมุดในกระดานสมุดในะวันที่หนึ่งมก,การาเหมือนกันครับนะฮะลัคนาราศีสิงเนี่ยดาวประจําตัวท่านคือดาวอาทิตย์ครับเลขหนึ่งไทยเนี่ยนะครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้วันนี้เดี๋ยวนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในราศีธนูนะฮะร,ร่วมพระพุธนะครับพบปุตตะนะครับปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่าบุตรบริวารน,นะฮะ การที่ตัวคุณมาอยู่ในภพบ,บุตรบริวารอาจจะคุณจะต้องมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าทําอะไรร่วมกับลูกหรือว่าบริวารอะบุตรบริวารอะคุณมีกระทคุณมีการกระทําอะไรร่วมกับเขาละนะฮะและและ,และมีพระพุทธอยู่ร่วมด้วยนะฮะพระพุทธเนี่ยมาจากราศีกันพบพบการเงินครับและยังมาจากที่ที่ราศีมิถุนพบลาภะาครับจะเป็นเงินทองผลประโยชน์ฉันจะต้อง ทำเรื่องนี้ร่วมกับบุตรบริวารโดยมีเงินทองและผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องร่วมด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่การทำเฉยๆนะมีการใช้เงินใช้ทองด้วยแหละนะมีการใช้ผลประโยชน์อะไรด้วยแหละนะฮะร,ร่วมกับเขาละนะฮะที่คุณนะคุณนะสิงคนไหนก็ได้คุณ,คณ,คณ,คณอาจจะมีเรื่องอะไรให้จุดประกายขึ้นมาเนี้ยในช่วงมกราคมหรือธันวาคมก็นะ้ปลายปลายธันวามกราแล้วเนี่ยนะฮะปลายปลายธันวามกรา คุณอาจจะมีอะไรให้จุดประกายก็ได้ครับอย่างนี้เป็นตน้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ฮะอยู่ๆฉันไม่ได้ทําสิ่งนี้ฉันไม่ได้คิดจะทําสิ่งนี้อยู่ๆมันจุดประกายขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะอ่เนี่ยมีการใช้เงินใช้กองในการลงทุนร่วมเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้เป็นตน้นทีนี้ถ้าอาทิตย์เสียพุทธเสียอะไรก็ต้องระวังว่ามีเหตุจุดประกายก็จริงฮะแต่แต่ไม่คุ้มค่าทางการเงินอ่าบางคนก็อาจจะเรียกว่าสมมุติว่าเป็นคนๆถ้าคือที่มาดูกับผมอ่ะ อาทิตย์พุธเขาไม่เสียก็จุดประกายแล้วเงินทองไม่เสียหายไงแต่ผมเชื่อนะถ้าเกิดอาทิตย์เอ่ยุธเอ่ยเขาเสียเนี่ยเขาอาจจะทําเหมือนเดิมมาแหละสมมุติซื้อมาพันหนึ่งอาจจะขายได้เจ็ดร้อยอย่างเงี้ยแต่ก็เพื่อความสุขทางใจฉันก็ทําไปอะไรฮะมีกาลรรีสถิตท,ทางการเงินเนี่ยตัวเขาหรืออาทิตย์หรืออาทิตย์เป็นกาลรรีหรือสุอาพุธเป็นกาลีเนี่ยตัวเขาเริ่มเงินเนี่ยในการริเริ่มอะไรเนี่ยมีความเสียหายทางการเงินเกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้นครับซื้อมาขายไปได้จริงแต่อะไรฮะแต่ขาดทุนแต่คนคนนี้ไม่ขาดทุนเพราะอาทิตย์และพุธเขาไม่เสียอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะไหนเรามาดูการงานกันสิวันนี้เดี๋ยวนี้ดาวการงานของรัตนาราศีสิงห์ก็คือดาวศุกร์ครับมาจากพฤกษพเนี่ยพบการงานเนี่ยนะฮะและพุธเนี่ยไอ้ศุกร์เนี่ยยังมาจากราศีตุลพบอะไรฮะพบสหัชชะสหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสาร สหัสชาไปว่าติดต่อสื่อสารสหัสชาไปว่าญาติไปว่าเพื่อนนะการงานและการติดต่อสื่อสารมัดรวมกันไปสู่อะไรฮะไปสู่พบปัตนิปัต,น,ปตนิไปว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่คู่สัญญาอย่างนี้เป็นต้นเท่ากับว่า,าลาัคนาราศีสิงในเดือนมก,กราคมเนี่ยคุณอาจจะเรียกว่าคุณอาจจะมีเรียกว่างานที่คุณทำอะ่ะหรือสิ่งที่คุณจะต้องกระทำอะ่ะ มันอาจจะต้องมีผู้ร่วมกระทําด้วยอะครับอาจจะมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเข้ามาในชีวิตนะฮะหรือว่ามีมีลูกค้าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะปัจจุบันนี้แปลว่าคู่ครองคู่ส่วนคู่ค้าคู่สัญญาและแปลว่าลูกค้าด้วยนะนะเข้ามาการกระทํครั้งนี้งานที่ทาครั้งนี้มีลูกค้าพอดีเห็นปะ่ะเขาขายได้เพราะว่าการงานเขามาอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเขาเรียกว่าเขาปฏิสัมพันธ์กับอะไรฮะคนที่เขาไปซื้อแล้วเขาปฏิสัมพันธ์กับคนที่เขาไปขายอะ เนี่ยอันนี้คือยกตัวอย่างอย่างอื่นได้อีกเยอะนะอย่างอื่นได้อีกเยอะนะเนี่ยแค่ยกตัวอย่างครับนะแต่อะไรฮะแต่ว่าครั้งนี้มีพระเสาอยู่ร่วมด้วยนะพระเสาเนี่ยมาจากมังกรครับมังกรคืออริอริคือปัญหาอุปสรรคภาระนีสินนะฮะทีนี้อาจจะเรียกว่าครั้งนี้งานที่คุณทาครั้งนี้แล้วจะต้องติดต่อกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือลูกค้าเนี่ย ระวังมันจะมีปัญหาเข้ามาร่วมล่ะนะหรือหรืออะฮะเกิดปัญหากับคู่สัญญาคุณก็คุณก็ต้องไปร่วมงานกับเขาเพื่อแก้ไขออย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะนะฮะทีนี้อเล็อย่างแปลว่าปัญหาภาระหนี้สินด้วยนะก็ต้องระวังฮนะสิงก็ต้องระวังว่าในช่วงเนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตหรืออาจจะเรียกว่า มีภาระนิศสินเข้ามาในชีวิตอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับและคุณงานเนี่ยการกระทําการงานเนี่ยคุณต้องไปทําการแก้ไขแล้วหรอครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะแต่หากสุกเอยเสาเอยมิได้เสียหายอะไรปัญหามีได้ครับแต่คุณจะแก้แบบแบบว่าแก้ง่ายอะ่ะแต่หากสุกเสามีความเสียหายเกิดอะไรขึ้นพราะเสียหายแล้วเป็นไงฮะเสียหายแล้วฉันก็แก้ไขพมีกาลิสถิต ปัญหาครั้งนี้มันเริ่มใหญ่กว่าที่คิดแก้ไขยากกว่าที่คิดครับนะเห็นไหมเหมือนกันแต่กาลีเอยหรือทักษะดีๆเอยมันทําให้มีความแตกต่างครับทักษะดีๆปัญหามีครับแก้ได้ไหมแก้ได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกแต่หากเป็นกาลีปัญหามีเหมือนเดิมครับแก้ยากจังเผลอๆแก้ไม่จบคาราคาสังอีกอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะนะฮะ แล้วสุกเนี่ยยัเป็นการติดต่อก็เหมือนกับว่าปัญหาเนี้ยฉันจะต้องติดต่อเพื่อแก้ไขแล้วสิอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับทีนี้คู่สัญญาคุณไปไหนนะคู่สัญญาเขาไปมรณะครับนะฮะอันนี้อาจะชี้ได้ว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยงานที่คุณทำสิงสิงสิงในเดือนมกราคมเนี่ยงานที่คุณจะกระทำเนี่ยโดยมีคู่สัญญาเข้ามาร่วมเนี่ยหรือมีลูกค้าอะไรเข้ามาร่วมเนี่ยนะฮะมันจะมีปัญหาครับ นะฮะมันจะมีปัญหาครับเพราะดาวเจ้าเรือนของปัตตนีคู่สัญญาคู่ลูกค้าอะไรเนี่ยไปสู่มรณะมรณะแปลว่าเสียหายครับนะแสดงว่าคู่สัญญาเกิดความเสียหายลูกค้ามีเหตุเสียหายฉันต้องกระทําการแก้แก้ไขปัญหาครั้งนี้ให้หมัดรุ่วงหากสุกเอยเสาเอยลาหูเอยไม่เสียปัญหานี้น่าจะแก้ได้ไม่ยากหรอกครับแต่หากสุกเอยเสาเอยลาหูเอยเกิดความเสียหาย ปัญหานี้แกยาสมัริเลยกว่าจะจบเพ้อเพคาราคาซังอีกอย่างที่บอกอ่ะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะนะฮะทีนี้พระรหัสสดีเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรืออะไรฮะเขาเป็นเจ้าเรือนจากมีนก็คือมอรณะมรณะ,ม,รณะมาสู่พบการงานอีกทั้งพระรหัสยังมาจากธนูพบเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นเริ่มต้นในการงานลัคนาราศีสิงห์นะครับเกณฑ์พระรหัสเนี่ยไม่ใช่เกณฑ์เดือนหรอกเนาะนะฮะ เขาย้ายมาตั้งแต่แถวแถวสงการหกเจแล้วน่าจะย้ยายอีกทีไปสู่มิถุนก็สงการ68แแสดงว่าอยู่ตรงนี้อีกหลายเดือนละนะเท่ากับว่าสิงสิง,ส,งสิงมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณอาจจะมีชิ้นงานอะไรใหม่ๆบางคนบอกไม่เห็นมีเลยก็เขายังอยู่ตรงนี้บางคนเขามีมาแล้วบางคนก็เพิ่งมีบางคนยังไม่มีแต่ยังไม่มีอย่าคิดว่าอาจจะไม่มีเพราะอะไรฮะเพราะเขายังอยู่ตรงนี้อีกหลายเดือนอย่างที่บอกอ่ะ บางคนมาก่อนการบางคนมาปุ๊บถึงถามบางคนมากินกาแฟกินข้าวก่อนเรียบร้อยถึงจะเริ่มทํางานบางคนเลิกงานแล้วฉันค่อยทาอมาย้ายมามิถุนได้ได้อีกสักประมาณเดือนหนึ่งถึงมาเริ่มการทาการที่พบการงานเนี้ก็ได้เพิ่งมาลึกเพิ่งมา,งมาเริ่มอะ่ะเออมาช้าแต่แต่ต้องมามาช้าประมาณช้าแต่ต้องมาอย่างนี้เป็นตน้นหรือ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 คุณมีการกระทําอะไรที่เกี่ยวกับบุตรบริวารไหมเช่นมีมรณะมาร่วมมีปุตตะมาร่วม อยู่ในพบการงานบุตรบริวารป่วยหรือเปล่าล่ะตัวคุณป่วยหรือเปล่าล่ะเร้่งยังไงฮะฉันต้องกระทาการแก้ไขก็คือรักษานี่แหละอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีเหตุใช้เงินใช้ทองท่วนี้สําคัญฮะคุณอยู่ในพบการเงินเนี่ยแสดงว่าการกระทําอะไรของคุณในช่วงเนี้ยแตะตรงไหนเป็นเงินเป็นทองฮะในส่วนดีแตะตรงไหนก็ได้เงินได้ทองในส่วนเสียแตะตรงไหนเสียเงินเสียทองก็ต้องดูทักษะให้ดีๆครับเห็นไหม สิงบางคนจะเสียเงินเปล่าไม่เสียฮะบางคนก็ได้สิงบางคนได้เงินหรอกเปล่า,าเขาไม่ได้หรอกเขาเสียเงินด้วยเหตุนี้เป็นหลักครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะเนี่ยมีการเริ่มสิงเนี่ยนะเหมือนกับในช่วงหกเจ็ดการหกเจ็ดสงการหกแปดเนี่ยเหมือนกับคุณมีการเริ่มต้นใหม่อยู่นะอาจจะยังมาไม่ถึงในเวลานั้นก็ได้ครับบางคนเขาทําแล้วอ่ะบางคนเพิ่งกระทำอ่ะบางคนยังรอโอกาสที่จะกระทําอยู่ นะะแต่เกณฑ์เนี้ยกินยาวถึงสงการหกแก็จากวันนี้ไปถึงสงการหก68เนี่ยนะมกราคมพามีนาเมษาทั้งเดือนเนี้ยนะรวมสี่เดือนเนี้ยในสี่เดือนเนี้ยจะเป็นเดือนไหนจะเป็นวันไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณอาจจะต้องรีเริ่มทําอะไรใหม่ๆก็ได้เหมือนที่บอกอะ่ะเอาแค่เรื่องจัก,กรยานนี่คือรีเริมแบบสนุกสนุกอะ่ะบางคนรีเริฟเรียกว่าเป็นเนื้อเป็นหนังกว่านี้ บางคนก็เป็นคนเป็นการรเริ่มอะไรเล็กๆน้อยได้หมดได้หมดนะฮะอ้าวทำไมเริ่มมัน้มันมันจะบอกว่ารเริ่มใหญ่เริ่มกลางลเริ่มเล็กไอ้ตรงเนี้ยบอกไม่ได้เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่นฝนตกอยู่หาหนึ่งเนี้ยคุณไปยืนกลางฝนเนี้ยเปียกทั้งตัวปะเปียกทั้งตัวแล้วถ้าคุณฝนตกปุ๊บรีบหนีไปอยู่ในศาลาเปียกนิดเปียกหน่อยฮะวิ่งไปหลบบางคนอยู่ในบ้าน ไม่เปียกอะ่ะเออไม่เปียกอะ่ะนะฮะถ้าการริเริ่มเนี้ยเป็นฝนนั้นล่ะไอคนยืนอยู่กลางฝนเป็นไงอ้อโหริเริรมแบบใหญ่ๆ่เลยเปียกทั้งตัวเนี่ยบางคนอยู่ในศาลาริเริ่มอะไรริเริ่มแบบว่าพอพอได้อะ่ะคือไม่ใหญ่หรอกแต่ก็ไปเล็กนะไอคนที่เขาอยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะเนี่ยซื้อจักรยานเนี่ยซื้อจักรยานเนี่ย,ไม,ไ,ไ,ยนะไม่ได้อะไรใหญ่โตเลยนะไม่ได้อะไรใหญ่โตเลยนะฮะคันหนึ่ง ไม่เกิน4ี่0 0าพบาทคันหนึ่งอ่ะนะอย่างดีๆนะฮะบอกว,ว่าดีกับพอบาลการนะไม่ต้องเอาเทพนะเรื่องเทพไรหรือว่าจักรยานซุปเปอร์คาร์ะไรไม่ต้องไปพูดถึงเอาแบบว่าทุ่ๆไปอ่ะก็2 0 0พันกว่าไป,ไปจนอ่าไม่เกิน5,000ันเนี่ยกลางๆเนี่ยแถวๆเนี้ยลีเลอร์แบบไม่ได้ใหญ่โตอะไรนัก็ได้เขาอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากฝนนั้นเป็นคือพระรหัสกาลีเงี้ยก็ระวังฮะอาจจะเสียหายใหญ่ก็ได้ อยู่ในศาลาเสียหายกับครื่องกลางๆไม่เป็นไรเว้ยยังพออาศัยได้อยู่ในบ้านเสียดหนึงเสียก็เออยิ้มๆอ่ะช่างวันเถอแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นครับเนี่ยมันทําให้แต่ละคนแตกต่างกันขึ้นไปครับเพราะว่าดาวมาอยู่เหมือนกันเนี่ยมันคล้ายๆกันได้ครับแต่หนักเบาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณแต่ละคนไม่เหมือนกันครับยืนยันครับไม่เหมือนกันเพราะอะไรฮะผมเห็นดาวจรผมเอาทักษะจับ แต่ผมไม่เห็นดาวเดิมดาวเดิมเป็นตัวกําหนดอะไรที่แบบว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะฮะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคือโจทย์ไม่ครบทํานายครบไม่ได้ครับเพราะอะไรฮะเพราะเราไม่เห็นทั้งกระดานน่ะแต่ถ้าเห็นทั้งกระดานเราก็ชี้ได้อ๋ออย่างนี้อย่างนี้เห็นโจทย์ครบอะคำตอบถูกต้องต้องมีให้แต่ถ้าโจทย์ไม่ครบเอาอะไรมาล่ะอย่างนี้ใช่ไหมครับนะทีนี้ไหนเรามาดูซิอังคารเนี่ยเป็นใคร อังคารเนี่ยของลัคนาราศีสิง์มาจากพิจิกพบพันธุพันธุไปว่าญาติผู้ใหญ่ครับพันธุไปว่าทรัพย์สินนี่ก็คืออบ้านที่ดินยันยนต์นะถ้าเป็นบุคคลก็ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวค,วควนนะ่ะจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือต่าำกว่าก็ไนดะ้แต่เขาเป็นคนในครอบครัวชนะถ้าเป็นหลักทรัพย์ก็บ้านที่ดินยันยนต์นะอย่างนี้เป็นต้นและอังคารยังมาจากทีเมธพบสุภะสุภะไปว่าผู้หลักผู้ใหญ่อีกเหมือนกันนะ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่อเหมือนกันสุภะแปลว่าความสําเร็จสุภะยังแปลว่าปางถิ่นแดนไกลด้วยนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ในราศีกรกฎพบวินาศน,นะฮะวินาศเนี่ยมันแปลว่าเสียหายครับวินาศแหละถ้าเสียหายอยู่อยู่การผนก็วินาศสันตโลกันไปเลยนะครับนะฮะแต่วินาศถ่ายดีได้นะอ่าไม่ใช่วินาศก็คือต้องเสียอย่างเดียวไม่ใช่ฮะวินาศถ่ายดีได้ครับนะฮะ ทีนี้วินาศายดีอย่างไรวินาศายว่าต่างที่แดนกายหรือเบื้องลึกเบื้องหลังนะเรามาทายดีๆกันก่อนนะมีพันธุมาอยู่เบื้องหลังเนี่ยเหมือนกับพันธุวินาศนะเนี่ยเป็นยังไงพันธุวินาศนะเนี่ยเหมือนกับให้ระวังในเสียสมมุติว่าอังคารเสียหายเอานี้ก่อนนะถ้าอังคารเสียหายเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าวินาศนะคือความเสียหายผู้หลับผู้อยากเจ็บใครได้ป่วยไหมล่ะเสียหายอะ คุณหลัผู้ใหญ่มีเรื่องเดือดร้อนมาให้ช่วยไหมล่ะเสียหายเนี่ยนะหรือเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถได้หมดซ่อมที่ดินก็ถมที่อะไรเงี้ยการล้วถมที่ได้หมดอย่างนี้เป็นต้นครับหากอังคารไม่เสียล่ะเออหากองคารไม่เสียนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าบ้านที่ดินยันยนเนี่ยอันเนี้ยเบื้องหลังเนี่ยจะเรียกว่าจัดเก็บก็ได้นะบอกก่อนจะเรียกว่าจัดเก็บก็ได้นะจัดเก็บยังไงก็ต้องมาดูพระเสาครับ นะฮะมาดูพระสุขคุณอาจจะมีการกระทําอะไรร่วมกับคู่ครองก็ได้อาจจะมีปัญหาให้แก้ไม่เถียงหรอกมีปัญหาให้แก้เสาอยู่เงี้ยก็ยังต้องมีปัญหาแหละแต่คู่ครองคุณน่ะเขาไปมรณะมรณะแปลว่ามรดกก็ได้ครับในส่วนดีนะะคู่ครองคุณอาจจะมีมรดกตกทอดไอ้คำว่ามรดกตกทอดเนี่ยเป็นบ้านที่ดินยานยนต์หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้หรือเป็นกรมธรรม์ประกันภยัยกรมธรรม์ประกันชีวิตก็ถ่ายได้ครับนะฮะนะฮนะทีนี้ คู่ครองคุณอะอาจจะมีมรดกก็ได้แล้วยังไงฮะได้มาแล้วก็เอามาจัดเก็บใครให้ก็พันธุให้อ่ะผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองกันคู่ครองลัคนาราศีสิงห์วันนี้เดี๋ยวนี้คู่ครองของลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพระราหูนี่ครับนะวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในภพมรณะคุณ่ะสิงห์สิงห์สิงห์คุณมีเสาแหล่งตึง ปัญหาอุปสรรคมาอยู่อะไรฮะมาอยู่ในภพคู่ครองระวังมีปากมีเสียงกับคู่ครองระวังมีปัญหากับคู่ครองนะฮะและคู่ครองคุณเนี่ยก็ไปมรณะเกณฑ์น,นี้หากเสาเสียเอ่ยาหูเสียเอ่ยระวังมีปากมีเสียงหรือทะเลาะเบาะแวง้งหรือมีปัญหาใดๆก็ช่างเหอะกับคู่ครองระวังมีเหตุแยกย้ายต่อกกันครับเพราะมรณะแปลว่าจากไปนะ เมื่อกี้เนี่ยายได้มรดกคือเสาดีราหูดีนะเขาอาจจะได้แต่ถ้าเสียเนี่ยอาจจะทะเลาะบอกแ้งเป็นไงฮะทะเลาะบอกแวงแล้วเขาจากไปนะฮะแต่ถ้าเป็นคุณเรื่องมรดก่ะถ้าเสาเสียเอยราหูเสียเอยก็ต้องบอกว่าระวังบรดกที่ได้มามีปัญหาแล้วต้องทําการแก้ไขแบบยากๆอ่ะอย่างนี้เป็นต้นครับน,นะฮะถ้าเป็นคู่คองไม่เกี่ยวมรดกไม่เกี่ยวเกี่ยวความรักอย่างเดียวเนี่ย เ้าเสาเสียราหูเสียก็ระวังว่าทะเลาะเบากแว้งแล้วนะฮะมีเหตุให้คุณกับเขาได้ห่างกันไอห่างกันอาจจะห่างกันเดี๋ยวเดียวกลับมาได้นะนะเพราะอันนี้ไม่เห็นชะตาเดิมไม่รู้หรอกนะห่างกันเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวกลับมาหรือห่างไปเลยไปแล้วไม่เอาแล้วอย่างนี้ก็ได้ครับหรืออีกหรืออีกหรืออีกหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีคู่ครองที่เป็นของชาวบ้านเขาอะคือคนคนนี้ เขาไม่ได้โสดอ่ะอใช้คำนี้ก็ได้คนคนนี้ไม่ได้โสดอ่ะและไอเหตุที่ไม่โสดแล้วคุณไปปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นเพราะอันนี้เขาอยู่มรณะคู่ครองมรณะแปลว่าของชาวบ,บ้านเขาก็ได้นะฮะคู่ครองที่ไม่โสดเนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้ปัญหาเกิดแล้วและที่สําคัญปัญหานี้อาจจะมีมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยไม่ใช่ว่าเพิ่งมีปัญหาผมคิดว่าไม่คิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าปัญหานี้มีมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่อะไรฮะ แต่ในเดือนมกราคมอ่ะคุณน่าจะมีเหตุอะไรที่ต้องกระทาการฉันต้องทําอะไรสักอย่างหนึ่งและในเดือนมกราคมอย่างนี้เป็นต้นครับคือทําการแก้ไขอ่ะจะแก้ไขยังไงก็แล้วแต่ดูชะตาน,นัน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 ความเหมาะสมแต่ละคนเห็นไหมจะให้สิงเหมือนกันเหมือนกันทแบบํแบบแบบแบบเดียวกันไม่ได้หรอกบางคนเขาแก้ไขแบบนี้บางคนแก้ไขอย่างนั้นมันเรื่องของเขานะฮะมันเรื่องของเขานะนะฮะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นครับปัญหามีมานานแล้ว แต่อะไรฮะแต่ฉันทำการแก้ไขแต่แต่แต่สุกเอยเสาเอยลาหูเอยไม่เป็นกาลีถ้าเป็นกาลีเรื่องราวคล้ายๆกันแต่การแก้ไขนี้ไม่สำเร็จครับบอกก่อนเลยการแก้ไขนี้ไม่สำเร็จครับนะแต่หากสุกเอยเสาเอยลาหูเอยมีได้มีความเสียหายใดๆก็ต้องบอกว่า ไอ้ปัญหาเก่าๆเรื่องคู่ครองฉันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องบอกว่าปัญหาเก่าๆด้วยรวมถึงปัญหาเก่าๆด้วยบางคนก็คู่ครองอ่ามีคู่มาแล้วเนี่ยเป็นปัญหาเก่าๆหรือเรื่องอื่นก็ได้นะครับเช่นไปทําธุรกิจไปไปทําอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วอะ่ะจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างเหอะอ่าอย่างนี้ก็ล้รวมถึงตรงนี้ด้วยจะเป็นคู่ครองของชาวบ้านเขาหรือไม่ใช่คู่ครองชาวบ้านเขาเป็นเรื่องเก่าๆที่คู่ครองฉันเนี่ย ไปทํามาเก่าๆเนี่ยไปทํามาแล้วเนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้หากสุกเสาลาหูมีความเสียหายคุณจะต้องดําเนินการแก้ไขและแก้โคตรยากเลยเพอเพอแก้ไม่จบด้วยแต่หากสุกเอ่ยเสาเอ่ยลาหูเอยไม่เสียเรื่องเก่าๆด้านคู่ครองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างคุณจะแก้ไขได้ไม่ยากครับเหมือนกับในเดือนมกราเป็นเดือนแห่งการแก้ไข จะแก้ยากแก้ง่ายก็ดูที่พัสุ์พระเสาราล,ลาหูท่านมาดีมาลายหากมาดีแก้ง่ายหากมาายอาจแก้ได้ยากแก้ได้นะอาจแก้ยากสักหน่อยหนึ่งหรือแก่ไม่สาเร็จว่าเฮงงานนี้อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับเกณฑ์น,นี้ยังหมายถึงระวังคู่ครอ,องของลัคนาราศีสิงห์มีเหตุเจ็บใครได้ป่วยก็ถ่ายได้ครับอย่างนี้เป็นต้นครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สําหรับลัคนาราศีสิง์ในเดือนมกราคมครับสวัสดีครับ